ก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมผลิตวัตถุดิบพวกนี้เป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำซึ่งสังคมเองไม่เห็นประโยชน์ เคยมีนิสิต ก่อนจะเข้ามาที่ภาควิชาของผมคือผมสอนอยู่ภาควิชาเรียกว่าวิศวกรรมเหมืองแร่และปิโตรเลียม เราเป็นภาควิชาที่สอนการผลิตวัตถุดิบหรือของต้นน้ำอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ เด็กนิสิตเคยมาถามว่า ประเทศไทยยังมีเหมืองอีกเหรอ ซึ่งเป็นคำถามที่ผมสะท้อนใจนะ ว่าโอ้คนกรุงเทพเขาไม่รู้หรอกนะว่าถนนที่เขาหรืออาคารที่เขาใช้อยู่สิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีเนี่ยต้นตอมาจากเหมืองหินปูนที่สระบุรี มันถึงมีคำถามว่าประเทศไทยยังมีเหมืองอีกเหรอ คำถามคือถ้าประเทศไทยไม่มีเหมืองหินปูนคุณไม่มีซีเมนต์คุณไม่มีหินก่อสร้างคุณก็ไม่มีบ้านไม่มีถนนไม่มีรถไฟฟ้าอะไรให้คุณใช้เขามองไม่เห็นภาพ เพราะเขาเห็นสิ่งที่บ้านเสร็จแล้ว ถนนเสร็จแล้ว โครงสร้างรถไฟฟ้าเสร็จหมดแล้วมีรถไฟฟ้าวิ่งแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาไม่เห็นเพราะนั้นจริงๆเรื่องของการให้ความรู้หรือความเข้าใจหรือในเชิงของ ความตระหนักรู้ของนิสิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ย้อนกลับมาคำถามที่ว่า มีความสนใจในเรื่องของการพัฒนาคนมากน้อยแค่ไหนต้องยอมรับว่ามันมีข้อจำกัด เพราะสังคมเองก็ไม่รู้จัก ธุรกิจนี้ นะครับพอมันไม่รู้จักมันก็ไม่มีคนให้ความสนใจเข้ามาเรียน ภาควิชาเรารับนิสิต ทั้งคณะวิศวะจุฬานะครับรับนิสิตอยู่ประมาณสัก 700-800 คน เอากลมๆว่า 1,100 ไม่ถึงนะครับ 700-800 เนี่ยอยู่เข้าภาควิชาเราเนี่ยอยู่มาสัก 20-30 คน เป็นสัดส่วนที่น้อยมากนี้มองในเชิงของระดับประเทศเลยแล้วกันประเทศไทยเนี่ยมีผลิตวิศวกรในสาขาที่เรียกว่าวิศวกรรมเหมืองแร่นะครับ อยู่แค่4แห่ง จากมหาลัยมีไม่รู้กี่สิบแห่งในประเทศไทยมีอยู่4แห่งที่สอนสาขาวิศวกรรมเหมืองแร่ มี1แห่ง ก็คือจุฬาสอนในสาขาวิศวกรรมปิโตรเลียมโดยตรงนะครับนอกนั้นก็มีสุรนารีเขาก็สอนในเชิงของปิโตรเลียมบ้างแต่เขาไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นวิศวกรรมปิโตรเลียมเขาไปตั้งชื่อเป็นธรณีเทคนิค แต่เหมืองแร่เนี่ยมีที่มช.เชียงใหม่ ที่มอ.หาดใหญ่ สงขลานครินทร์ นะครับเชียงใหม่มี2แห่งมช.กับล้านนาเทคโนโลยีล้านนาเดิมเขาเป็นปวส.แล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นป.ตรี ภาคกลางมีที่เดียวที่จุฬา แต่ละที่ผลิตบัณฑิตอยู่ประมาณสัก20คน ถ้า4เอาก็20คนปีละ80คน เยอะไหมครับ น้อยมากเมื่อเทียบกับวิศวกรรมสาขาอื่นเขาผลิตแต่ละที่เป็นร้อย เราทั้งประเทศไทยมีอยู่80เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สาขาปิโตรเลียมเองอย่างที่บอกปิโตรเลียมเราผลิตจุฬาเคยผลิตปีละ20ตอนช่วงที่น้ำมันลงแรงๆมีช่วงหนึ่งเราลดเหลือ10คน นะครับและการพัฒนาปิโตรเลียมของประเทศไทยหยุดชะงักมาพอสมควร เพราะมีการต่อต้านในเชิงของข้อกฎหมาย การแบ่งผลประโยชน์ซึ่งจริงผมว่ามันไม่ใช่เป็นสาระ เพราะผลประโยชน์เนี่ยสุดท้ายมันเข้าประเทศอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใครจะกระเป๋าปตทปตทนี่เป็น องค์กรภาครัฐรัฐถือหุ้นมากกว่า 50% ปตทสผก็เป็นบริษัทภาครัฐถูกไหมครับคือมันเข้าภาคหลวงไม่ต้องไปมองเหมือนผมบอกคือไปมองอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอื่นๆอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอะไร อย่างพวกนี้อันนี้คือตัวที่สร้าง value หรือสร้างมูลค่าให้กับประเทศ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนไปเถียงกันว่าเฮ้ยประเทศไทยได้ค่าภาคหลวงเท่าไหร่อันนั้นมันของแถม ค่าภาคหลวงไม่ใช่สาระสำคัญแต่เรามาเถียงกันไม่ให้เราพัฒนาแหล่งแร่เพราะได้ค่าภาคหลวงไม่คุ้มไม่ใช่ของพวกนี้มันเป็นตลาดมันขึ้นลงมันเป็นวัฏจักรจังหวะที่มันขึ้นสูงเขาได้กำไรเยอะเราก็ออกมาโวยวาย แต่จังหวะที่ราคามันตกเขาขาดทุน เขาก็ไม่ได้บ่นนะ บริษัทน้ำมันก็ไม่ได้บ่นหรือกำไรน้อยหน่อยเขาก็ไม่ได้บ่น แต่จังหวะเนี้ยคนไม่เห็นความเสี่ยง โดยทั่วไปเนี่ยผมเผอิญผมสอนในเรื่องเศรษฐศาสตร์นะผมสอนเรื่องความเสี่ยงเขาบอกว่าผมบอกว่าสิ่งที่เราเห็นในอุตสาหกรรมวันนี้ เวลาคนเข้ามาลงทุนในเหมืองแร่10 คน ประสบความสำเร็จสมมุติสัก2 คนอีก8 คนประสบความล้มเหลวล้มหายตายจากไป ไอ้8 คนนั้นเราจะมองไม่เห็นเขา เพราะเขาตายไปแล้ว เขาเจ๊งไปแล้ว เราจะเห็นคน2 คนที่ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็มองคน2 คนว่าโอ้โหธุรกิจเหมืองแร่ทำง่ายจัง ธุรกิจปิโตรเลียมทำง่ายโอ้โหกำไรเยอะแยะ อย่าลืมว่า10 คนมันตายไป8มี2 คนเท่านั้นที่รอดมาและเราก็มองเฉพาะ2 คนที่รอด บอกโอ้โหดีจังบังเอิญ2 คนนั้นโชคดีไง อาจจะได้แหล่งที่ดีอาจจะมีวิธีการบริหารจัดการที่ดีหรือเก่งพูดง่ายๆเขาก็เลยรอดมาได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนทำแล้วจะได้หมด นี่คือธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงมากผมสอนคนเสมอว่ามันกำไรจริงแต่มันเสี่ยงคุณมีโอกาสที่จะล้มหรือมีโอกาสที่จะไปต่อ ได้เสมอ นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวอุตสาหกรรมเองครับ